สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนนะคะก็กลับมาในวันที่หนาวเย็นที่เวทีราชดำเนินอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้จริงๆประเด็นหลักๆคือต้องการมาเชิญชวนพี่น้องนะคะว่าวันอาทิตย์นี้เรามีนัดใหญ่วันที่ 22 นี้นะคะตั้งแต่ตอนบ่ายใช่ไหมคะถึงประมาณ 6 โมงเย็นนะคะพี่น้องอย่าลืมออกกันมาเยอะๆด้วยค่ะ โอเคค่ะตรงนี้นะคะขออนุญาตประกาศนิดนึงนะคะสำหรับ รถยนต์นะคะกระบะเชฟสีขาวค่ะถอถุง 5345 ขยับรถด่วนเลยนะคะอีกครั้งนะคะถอถุง 5345 ค่ะ รบกวนขยับรถด่วนด้วยกระบะเชฟสีขาวค่ะโอเคนะคะตรงนี้วันนี้จริงๆเนี่ยเขาจัดเวลาให้เยอะแต่พอดีเนี่ยมีน้องสนนะคะสนเดอะสตาร์เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาร้องเพลงฉันก็จะแบ่งเวลาให้กับสนนะคะเตรียมตัวพบกับสนเดอะสตาร์หลังจากนี้ค่ะก็สิ่งหนึ่งที่จะบอกคือพี่น้องที่จะเดินทางขึ้นมานะคะจากภาคใต้นะคะตอนนี้กรุงเทพก็หนาวเย็นนะคะอยากให้พี่น้องเนี่ยเตรียมถุงเท้ามาด้วยเผื่อมาเจออากาศที่หนาวเย็นจะได้ไม่เป็นหวัดนะคะด้วยความเป็นห่วงใยค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ แล้วก็เรายังไงก็แล้วแต่นะคะเรายังไงก็ต้องเดินทางมาค่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยนะคะขึ้นมาพูดเนี่ยถึงครั้งเนี่ยน่าจะเป็นครั้งที่ 9 แล้วบนเวทีรวมทั้งที่เวทีการคลังก็ไม่รู้ว่าจะพูดแล้วได้ผลหรือเปล่าแต่ยังไงก็ต้องพูดต่อไปเพราะเรามีลมหายใจเพื่อประเทศไทยค่ะขอพูดเพื่อประเทศไทยค่ะ วันอาทิตย์นี้นะคะเรายังต้องเดินทางกันออกมานะคะเพื่อแสดงเจตจำนงว่าประชาธิปไตยจะเป็นการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนค่ะเราไม่ต้องการระบบประชาธิปไตยที่จัดสรรโดยนักการเมืองนะคะของนักการเมืองโดยนักการเมืองและเพื่อนักการเมืองอีกแล้วค่ะต้องการเพื่อประชาชนค่ะวันอาทิตย์นี้ขอเชิญพี่น้องออกมาร่วมกันเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตย้ำก่อนเพราะว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดนะคะแล้วไปบิดเบือนว่าเราจะต่อต้านเรื่องของการเลือกตั้งซึ่งเราไม่มีทางต่อต้านเรื่องการเลือกตั้งหรอกค่ะเพียงแต่เราขอปฏิรูปประเทศไทยนะคะให้ดีก่อนเพราะเราคงจะไม่ยอมรับการเลือกตั้งที่ยังไม่บริสุทธิ์และมีการคดโกงใช่ไหมคะพี่น้อง แล้วถ้าสมมุติว่าในเมื่อนะคะในเมื่อคุณเนี่ยนะคะหรือว่าหลายๆฝ่ายเนี่ยก็ชอบการเลือกตั้งแล้วถ้ามีการปฏิรูปจริงและปฏิรูปดีคุณจะกลัวอะไรกับเรื่องการ ปฏิรูปให้บริสุทธิ์ยุติธรรมถูกไหมคะนอกจากว่าคุณจะเตรียมตัวโกงคุณถึงต้องต่อต้านการปฏิรูปค่ะถ้าคุณไม่ได้เตรียมตัวโกงอะไรทั้งสิ้นคุณยอมรับเรื่องการปฏิรูปแล้วเรามาเลือกตั้งพร้อมกันด้วยกติกาที่ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นเท่ากันคือศูนย์ค่ะ แล้วถือว่า เราไม่ได้มาทำเพื่อฉันเพื่อคุณหรือเพื่อใครแต่เรามาทำเพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะขอให้พี่น้องออกมาทำเพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานกันเยอะๆด้วยค่ะพี่น้อง แล้วก็นะคะอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากบอกคือว่าอย่าคือรู้สึกว่าถ้าตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสขึ้นไปเป็นผู้บริหารเนี่ยนะคะคงจะไม่อ้างตลอดเวลาว่าเราน่ะมาจากการเลือกตั้งสิ่งที่คุณอ้างที่คุณควรจะอ้างมากที่สุดคือคุณน่ะมีความจริงใจกับประชาชนและรักประชาชนนี่คือคำตอบคำตอบไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งค่ะการเลือกตั้งไม่ใช่คำตอบสุดท้ายถูกไหมคะพี่น้องคะคนที่ได้เกรด4มาแล้วมาจากการลอกอ่ะแล้วคุณกล้าบอกว่าฉันได้เกรด4อย่างเงี้ย มันไม่ถูกต้องถูกไหมคะเราไม่รู้ว่าเกรด4ที่คุณได้มาเนี่ยได้มาเพราะความสามารถของคุณหรือได้มาจากการลอกข้อสอบค่ะฉะนั้นเนี่ย การเลือกตั้งก็เช่นเดียวกัน ถ้าคุณแฟร์คุณต้องพูดตลอดเวลาว่าฉันมาจากการเลือกตั้งที่ไม่มีการโกงอย่าลืมขยายทุกครั้ง คุณต้องกล้าพูดนั่นแหละคุณถึงจะเป็นคนที่เป็นรัฐบุรุษหรือรัฐสตรีตัวจริงค่ะเราต้องกล้าพูดว่าเรามาจากการเลือกตั้งโดยไม่โกงต้องพูดว่าโดยไม่โกงด้วยนะคะถึงจะถูกต้องค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะบอกว่าตอนนี้บ้านเมืองต้องเดินตามกติกามีการพูดอย่างนี้นะคะต้องมีกติกาให้เดินนะคะงั้นขออนุญาตพูดถึงตัวเองว่าเวลาเนี่ยสอนเด็กนะคะสอนให้เด็กเนี่ยเขาเข้าใจระบบนะคะประชาธิปไตยค่ะว่าทำไมต้องมีรัฐธรรมนูญก็อยากจะบอกว่าถ้าพวกเราเป็นบ้านหลังหนึ่งรัฐธรรมนูญจะเป็นเหมือนกับหลังคาที่ปกป้องพวกเราใช่ไม่ใช่ครับพี่น้อง อย่างเช่นที่พวกเราเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ที่ตรงถนนราชดำเนินนี้นะคะเราทำไม่ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเพราะว่าศาลเนี่ยท่านประกาศมาแล้วว่าเราชุมนุมกันโดยสงบนะคะและปราศจากอาวุธใช่ไม่ใช่พี่น้องคะ ฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องมีรัฐธรรมนูญเนี่ยเหมือนถ้าเราเป็นบ้านรัฐธรรมนูญเป็นหลังคาบ้านแต่ณตอนนี้รัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะยังมีบางรัฐธรรมนูญตรงเนี้ยอาจจะยังไม่ตรงใจเราเหมือนกับหลังคาบ้านยังรั่วถูกไหมคะฉะนั้นถ้าคุณจะตะแบงว่าฉันก็จะมีหลังคาแบบนี้ตลอดไปแต่หลังคามันรั่วคุณต้องแก้หลังคาก่อนใช่ไม่ใช่คะบางข้อเราต้องแก้ก่อนที่มีการเลือกตั้งพี่น้องเห็นด้วยไหมคะ นั่นแหละถ้ามีหลังคาที่สมบูรณ์แล้วเราจะยอมค่ะแต่ถ้าหลังคายังมีรูยังมีช่องว่างให้ฝนลงมาตกใส่หัวพวกฉันเนี่ยมันไม่ได้ปกป้องพวกฉันอย่างแท้จริงค่ะ และก็อันนี้ขออนุญาตพูดนะคะคือว่ามีอาจารย์หลายท่านนะคะพี่ๆน้องๆเนี่ยหลายๆท่านขึ้นมาพูดนะคะอาจจะพูดเนี่ยดุดันไปสักหน่อยแต่อันนี้ขออนุญาตพูดแบบเบาหน่อยแล้วกันนะคะหรือพูดซอฟต์หน่อยแล้วกันว่า เราก็เข้าใจกันนะเราเข้าใจค่ะเราเข้าใจทุกฝ่ายค่ะ ตัวเองเนี่ยพยายามที่จะมองทั้งฝ่ายเขาฝ่ายเราเข้าใจนะคะว่าครูทางฝั่งคุณเนี่ยนะคะหรือคุณหลายๆคนเนี่ยรักครอบครัวรักพวกพ้องเราเข้าใจดีค่ะคุณอาจจะเห็นเนี่ยมวลมหาประชาชนเยอะขนาดนี้จน ฉันจะพูดว่าไงเดียสักวินาทีหนึ่งในชีวิตคุณอ่ะคุณต้องคิดท้อบ้างแหละว่าโอ้โหมันมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ คุณจะต้องรู้สึกเลยว่าอำนาจเนี่ยตัวจริงเจ้าของจริงคือประชาชนเข้ามาเรียกร้องแล้วใช่ไม่ใช่คะ ฉันคิดว่าต้องมีแน่ๆแต่ว่าฉันก็คิดต่อไปอีกช็อตหนึ่งว่าคุณก็ต้องคิดว่าแล้วคุณจะลงมาได้ยังไงถ้าคุณลงมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณเองจะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวคุณจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกพ้องของคุณอันนี้ฉันเข้าใจนะคะแต่ถ้านะคะขออนุญาตนะไม่รู้จะพูดส่งสารไปถึงใครนะคะคุณเชื่อฉันอยู่คำหนึ่งคำว่ากลับตัวแล้วก็กลับใจ ในพุทธประวัติเนี่ยนะคะจอมโจรยังกลับใจค่ะพี่น้องเคยได้ยินไหมคะว่าองคุลีมานค่ะ องคุลีมานนี่นะคะเป็นจอมโจรที่กลับใจแล้วตอนหลังท่านก็มาบวชนะคะมาผนวดในพระพุทธศาสนาแล้วได้เป็นพระอรหันต์ด้วยค่ะฉะนั้นเนี่ยจอมโจรเนี่ยที่คนอินเตอร์เดียในสมัยนั้นนะคะเกิดความกลัวมากยังสามารถกลับตัวกลับใจได้นะคะขออนุญาตตรงนี้ละกันสั้นๆนะคะขออนุญาตเล่าก่อนเพราะว่าเผื่อพี่น้องที่นั่งฟังอยู่เนี่ยจะเป็นเด็กนะคะแล้วก็อาจจะยังไม่ค่อย รู้ถึงเรื่ององคุลิมานตรงนี้นักนะคะองคุลิมานนะคะก็เป็นพระอรหันต์ซึ่งก่อนจะมาบวชเป็นพระอรหันต์เนี่ยเคยเป็นโจรค่ะ แล้วฆ่าคนมาแล้วถึง999คนกำลังจะฆ่าคนที่ 1,000 เพราะว่าอาจารย์อะไปได้อาจารย์ไม่ดีค่ะ องคุลีมานเนี่ยข้อเสียคือไปได้อาจารย์ไม่ดีและอาจารย์เนี่ยเหมือนหลอกใช้องคุลีมานเนี่ยมาฆ่าคนให้ครบ 1,000 คนแล้วจะมาบอกวิชาให้องคุลีมานก็ฆ่าไปแล้ว999ทีนี้ปรากฏว่าแม่ขององคุลีมานค่ะนางพามณีค่ะก็เกิดรู้ว่ากษัตริย์เนี่ยจะมาปราบโจรคนนี้ด้วยความรักลูกจึงจะมาห้ามลูกว่าลูกเขาจะมาจับลูกแล้วนะลูกอย่าไปฆ่าใครนะอย่านะแล้วก็นะคะองคุลีมานเนี่ยเนื่องจากว่าการฆ่าเนี่ยมาถึง999แล้วความเลวมันฝังเข้าไปใน DNA แล้วล่ะค่ะคือมันโหดมากแล้วอะฉะนั้นเนี่ยถ้าแม่เดินมาเนี่ยองคุลิมานก็อาจที่จะฆ่าแม่ตัวเองตายได้ นะคะณเวลานั้นเองนะคะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เพ่งด้วยญาณรู้ว่ากำลังจะเกิดเรื่องไม่ดีแล้วองคุลิมานจะทำอนันตริยกรรมคำว่าอนันตริยกรรมนี้แปลง่ายๆก็คือทำบาปกรรมที่ใหญ่หลวงมากคือฆ่าแม่ซึ่งเป็น1 ใน 5 บาปกรรมที่สุดนะคะพระพุทธเจ้าก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นพระองค์ท่านนะคะจึงเสด็จมาอยู่ที่หน้าองคุลิมานแล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงพระดำเนินซึ่งแปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆคือเดินค่ะเดินธรรมดาแต่องคุลิมานตอนนี้จิตใจโหดเหี้ยมฆ่ามาแล้ว999นะคะกำลังจะฆ่าแม่แต่พระพุทธเจ้ามาขวางทางไว้ก่อนนะคะแล้วพระพุทธเจ้าใช้วิธีการเดินนะคะตัวองคุลิมานเองตอนนั้นก็ตะโกนขึ้นมาว่าสมณะสมณะนั้นหมายถึงพระก็คือพุทธเจ้าเป็นพระพระหยุดนะหยุดหยุดและองคุลิมานก็วิ่งค่ะวิ่งยิ่งวิ่งแต่พุทธเจ้าทรงเดินปกติคือทรงพระดำเนินปกติอะค่ะก็ไม่ทันวิ่งยิ่งวิ่งยิ่งไม่ทันจนกระทั่งเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงแล้วหยุดหยุดหยุดค่ะ ในที่สุดแล้วพระพุทธเจ้าค่ะก็หันไปบอกองคุลิมานบอกว่า เราหยุดแล้วแต่ท่านยังค่ะองคุลิมาเนี่ยนะคะได้รับพุทธานุภาพพุทธานุภาพแปลว่าอะไรพุทธานุภาพแปลว่าคำพูดที่มีพลังของพุทธเจ้าค่ะหรือมี power ของพุทธเจ้าวางดาบลงไปแล้วกราบพุทธเจ้าแล้วขอบวชเลยค่ะ พุทธานุภาพตรงนี้หมายถึงว่าบางครั้งอะค่ะพี่น้องคะเราอาจที่ยังคิดไม่ได้ในบางเรื่องคนพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกพูดเป็น10เป็นร้อยเป็นล้านคนเราไม่ฟังแต่เมื่อเราไปเจอใครสักคนที่มีพลังพอและในโอกาสนั้นเราก็รู้สึกว่ามันใช่แล้วเลยวางดาบแล้วก็กลับ มาบวชนะคะมาบวชแล้วก็ได้เป็นพระอรหันต์ไปฝึกนะคะไปจนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ค่ะเรื่องนี้สอนว่าจอมโจรก็ยังกลับใจแล้วทุกวันนี้เราก็กราบไหว้พระองคุลิมานค่ะอยากจะบอกว่าคนที่มีอำนาจอยู่เนี่ยนะคะดูตัวอย่างองคุลิมานค่ะจอมโจรยังกลับใจได้คุณก็กลับใจได้นะคะยังกลับใจได้เสมอนะคะประชาชนชาวไทยทุกคนยังต้อนรับคนไทยด้วยกันอยู่ค่ะขอให้คุณกลับใจแล้วก็กลับมารักประชาชนเถอะค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ ยังขอเนี่ยเสนอไปเลยก็คือเรื่องของภูเขาค่ะเขาบอกกันว่าถ้าเราอ่ะยืนอยู่บนภูเขาสักลูกหนึ่ง เราจะมองไม่เห็นภูเขาลูกนี้ละค่ะ พี่น้องรู้ไหมคะเราจะเห็นภูเขาลูกที่เรายืนเมื่อไหร่ ก็เมื่อเราเดินลงมาจากภูเขาไปไกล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 แล้วมองกลับเข้ามาเราจะเห็นว่านั่นคือภูเขาทั้งหมดเลยค่ะ ฉันจะบอกว่าหลายคนอยู่ตอนนี้คุณอยู่ในอำนาจคุณก็เหมือนอยู่บนภูเขาบางครั้งมีแต่คนประจบ บางครั้งคุณยังคิดไม่ออกคุณลองมาที่ถนนลาดดำเนินแล้วคุณลองมองไปที่ตัวคุณคุณจะเข้าใจปัญหาทุกอย่างเลยล่ะค่ะว่ามันคืออะไรค่ะยืนอยู่บนภูเขาเราไม่มีวันเห็นภูเขาค่ะจนกว่าเราจะลงจากภูเขาแล้วมองย้อนกลับไปเราจะเข้าใจว่าปัญหาทั้งหมดคืออะไรนะคะด้วยความหวังดีและความรักนะคะ22 นี้ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าเราทุกคนจะต้องเดินออกมานะคะจากบ้านค่ะเพื่อมาทำให้เสียงประชาชนของเราต้องดังค่ะหลายคนรู้สึกว่าเดินมาตั้งหลายรอบแล้วอะเดินมาตั้งหลายรอบพี่น้องคะลมหายใจแรกเราเกิดมาเป็นคนไทยค่ะและลมหายใจต่อๆไปเรายังต้องทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศไทยต่อไปค่ะเราต้องออกมาเดินวันที่ 22 นี้ค่ะเพื่อให้เสียงของเรานี่นะคะดังไปถึงเขาให้เขารู้ว่าเรายังคงมีเจตนาดั้งเดิมคือไม่ต้องการทำร้ายใครเรามาโดยปราศจากอาวุธและโดยความสงบค่ะเราต้องการมาให้เขารู้ว่าเราต้องการระบบที่ดีเพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานของเราค่ะ เราต้องการระบบที่ไม่มีการซื้อเสียงค่ะเรื่องที่ผิดพลาดไปแล้วอันนี้นะคะยังไม่ได้จบทางด้านกฎหมายหรือทางด้านรัฐศาสตร์มาก็อาจจะไม่พูดได้แต่ในฐานะที่เป็นคนไทยเรื่องที่มันผ่านไปก็คิดซะว่ามันผ่านไปแต่ว่าตอนนี้อยากให้คุณกลับคิดขึ้นมาใหม่แล้วหันกลับมาทำเพื่อประชาชนสักครั้งเถอะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะอยากที่จะให้นะคะอันนี้ฝากไปนานๆเลยค่ะว่าถึงวันหนึ่งนะคะที่นักการเมืองรุ่นใหม่ขึ้นมาโปรดสงสารคนด้อยโอกาสเถอะค่ะคนด้อยโอกาสทุกวันนี้เขาด้อยโอกาสอยู่แล้วคุณอย่าเอาความด้อยโอกาสของคนมาสร้างโอกาสให้ตัวเองอีกเลยค่ะระบบใหม่เราจะไม่ทำลายความด้อยเราจะไม่เอาความด้อยโอกาสของคนมาสร้างประโยชน์ให้นักการเมืองอีกแล้วใช่ไม่ใช่พี่น้องคะ และก่อนที่จะจบวันนี้นะคะสงสัยมากเลยอะที่มีประเทศหลายประเทศมาต่อต้านบอกว่าเนี่ยออกมาทำไมเนี่ยประเทศไทยมาทำลายประชาธิปไตยซึ่งก็นั่งงงอยู่หน้าทีวีนะว่าเขาจะพูดทำไมวะประเทศเขาก็ฉลาดจะตายคนระดับมันสมองอยู่ประเทศเขาจนกระทั่งเนี่ยนะคะมันนึกขึ้นมาได้ว่าหรือว่าเป็นเพราะว่า ประเทศเขาก็ไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงใช่ไหมคะเขามาเห็นพวกเราเนี่ยเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเขาเลยต้องปิดข่าวและบิดเบือนข่าวให้คนในประเทศเขาเนี่ยไม่สนใจคงกลัวประชาชนในประเทศออกมาลุกฮือแบบประเทศเราอะค่ะเพราะประเทศคุณไม่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนั่นเองเพราะถ้าประชาธิปไตยอย่างแท้จริงคุณต้องไม่ปิดข่าวและบิดเบือนพี่น้องนึกออกไหมคะแล้วคิดทันเขาไหมคะว่าที่เขามาว่าเราเป็นเพราะว่าเขาไม่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเพราะถ้าประชาธิปไตยอย่างแท้จริงไม่ต้องกลัวเพราะนี่เป็นเสียงประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ นั่นแหละค่ะคงกลัวมากว่าถ้าข่าวเนี่ยประเทศไทยเนี่ยโมเดลประเทศไทยออกไปมันจะเป็นตัวอย่างให้คนในประเทศเขาอยากจะมาปฏิรูปแล้วตัวนักการเมืองในประเทศนั้นจะเสียโอกาสแล้วก็เสียอำนาจนั่นเองค่ะนี่คือทั้งหมดนะคะแล้วก็นะครับเดี๋ยวเขาสนมายังคะสนก็เตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็อยากจะบอกว่า อย่างที่บอกอะค่ะคนที่ทำผิดไปเราสามารถกลับตัวได้ขอย้ำอีกทีนะคะจอมโจรยังกลับตัวได้แบบองคุลิมาเลยนะคะเรากลับมาได้ค่ะกลับตัวเมื่อคุณกลับตัวคุณจะได้ชื่อว่าเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปค่ะประชาชนชาวไทยทุกคนพร้อมต้อนรับคนที่กลับตัวคุณไม่ต้องหนีไปต่างจังหวัดเลยค่ะคุณอยู่ที่ไหนคนก็จะรักคุณถ้าคุณรักประชาชนใช่ไม่ใช่ครับพี่น้อง แล้วก็สุดท้ายแล้วค่ะสุดท้ายของสุดท้าย22นี้หวังว่าเราจะเจอพี่น้องนะคะเราออกมาโดยปราศจากอาวุธและโดยความสงบเพื่อมาบอกว่าลมหายใจของเราเพื่อประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ